โอ้ได้พริกเลยเนี่ย
It's a fruit farm.
โอ้
It's coming and going now.
โอ้ เฮีย คือว่าจะหลงทางแล้ว <laughs> ก็จะว่าแคมปิ้งก็จะพริกกันเก็บแล้วค่ะ ทั้งผุดทั้งนี้วันยังหลงทางอยู่โอ้ตายแล้วตายแล้วเก็บหมดแล้ว นี่ค่ะโอ้ย 1 กิโล ไปงามบ่ค่ะบ่แม่ค่ะ ค่ะ การปอด คนต่างสู้กันค่ะ ภาษาสู้ ฮัลโหล What's your name? เต็มปิ้ง ข้างนี้จะเป็นราสเบอร์รี่นะคะเด้อ ลูกบักใหญ่เลยค่ะ เพิ่นเปิดให้เข้ามื้อนี้10 โมงค่ะเหลืออีกครึ่งชั่วโมงค่ะพ่อพี่น้อง ชมวิวไปก่อนช่วงนี้ เก็ดแน่เนี่ยลูกแดงๆค่ะ ค่ะนี่ค่ะ คือผลไม้มื้อนี้ที่เพิ่นสิให้เก็บ มีสตรอเบอรี่ราสเบอรี่ blackcurrant blackcurrant กับอัน นี่ค่ะน่าจะแม่นตัวนี้สตรอเบอรี่ราสเบอร์รี่โอ้อยู่นี่บ่มีราสเบอร์รี่ค่ะเห็นไหม นี่ค่ะราสเบอร์รี่ ลูกศรไปเก็บทางไหนเพิ่นก็สิบอกค่ะราสเบอร์รี่ไปได้สองทางสตรอเบอรี่ก็ไปทางนี้ค่ะ กับ blackcurrant ค่ะ
And don't forget, กด like, กด share, กด subscribe.
ช่อง YouTube Tui in UK ที่ 289 นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ